เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่พัฒนาตัวเอง ถ้าคุณอยากมีรายได้เยอะๆ อยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต คลิปนี้อาจช่วยคุณได้ มีเศรษฐีคนหนึ่ง ได้ว่าจ้างให้ชายสองคน ตัดต้นไม้มาให้เขา ใครตัดได้เยอะที่สุด คนนั้นจะได้รางวัลเป็นเงินก้อนโต โดยเศรษฐีให้เวลาชายทั้งคู่8 ชั่วโมงในการตัดต้นไม้ และให้ขวานไปคนละเล่ม เมื่อถึงเวลา ชายคนแรกเริ่มลงมือตัดต้นไม้ทันทีโดยไม่รอช้า ในขณะที่ชายคนที่สองก็เริ่มลงมือตัดต้นไม้ไปพร้อมๆกัน ด้วยความที่ชายคนแรก ร่างกายกำยำแข็งแรงกว่ามาก จึงตัดต้นไม้ได้เร็วกว่าชายคนที่สองหลายเท่า เวลาผ่านไป ชายคนแรกเริ่มตัดต้นไม้ได้น้อยลง ทั้งๆที่ใช้แรงเท่าเดิม ในขณะที่ชายคนที่สองหยุดพักไม่มาตัดต้นไม้1 ชั่วโมง แต่ชายคนที่หนึ่งก็ยังออกแรงตัดต้นไม้อย่างเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับน้อยกว่าเดิมมาก เมื่อชายคนที่สองกลับมา เขาตัดต้นไม้ได้เร็วกว่าชายคนแรกหลายเท่า ช่วงที่เขาหายไป1 ชั่วโมงนั้น เขาได้ไปลับขวานให้คมขึ้น เพื่อให้ได้ผลงานที่มากขึ้น ในขณะที่ใช้แรงเท่าเดิม ส่วนชายคนแรกตัดไม้จนขวานทื่อหมดความคม แต่ก็ยังดันทุรังออกแรงตัดต้นไม้อยู่อย่างนั้น ด้วยความสงสาร ชายคนที่สองได้บอกให้ชายคนแรกไปลับขวานมาก่อน แล้วจะสามารถตัดต้นไม้ได้เร็วขึ้น แต่เขากลับบอกว่าเสียเวลา และตั้งหน้าตั้งตาตัดต้นไม้ต่อไป สุดท้าย เขาก็เหนื่อยจนหมดแรงทำให้ชายคนที่สองได้รางวัลจากเศรษฐีไปในที่สุด บางที การที่เราใช้ความขยันเพียงอย่างเดียว อาจไม่ทำให้เราสามารถร่ำรวยได้ เราต้องรู้จักทำงานอย่างชาญฉลาด เรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอยู่เสมอ น้ำ10 ลิตร ไม่สามารถอยู่ในแก้วขนาด1 ลิตรได้ทั้งหมด เงินหลักล้านก็ไม่สามารถอยู่กับคนที่มีความรู้ความสามารถหลักร้อยได้เช่นกัน ถ้าอยากมีรายได้เยอะๆ จงเรียนรู้ให้ทันโลก แล้วเงินมากมายมหาศาลจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ